เตือนต่อไม่รอแล้วค่ะฝนตกหนักถึงหนักมากในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 กันยายน 2563 เนื่องจากมรสุมกำลังแรงแล้วจะหาว่าแอดไม่เตือนนะคะจากนั้นมาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของวันนี้ตรวจทั่วไทยถึงแม้ฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนบางแห่งบางพื้นที่ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ Tida Channel ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ มาอัปเดตข่าวกันเลยในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 กันยายน 2563 พูดง่ายๆก็คือเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปถึงวันที่ 29 จะมีฝนตกหนักบางแห่งบางพื้นที่บางจังหวัดนะคะเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณประเทศเวียดนามนะคะมันส่งผลกระทบต่อประเทศไทยโดยจะทำให้ฝนตกหนักในภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้ในส่วนของอ่าวไทยค่ะระมัดระวังกันด้วยอาจจะมีน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะคะคำถามถามว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนี่มันเป็นยังไงบอกเลยว่ามันจะนำฝนมาและความแรงของมันก็น้องๆกับพายุดีเปรสชันเลยไม่ประมาทนะคะเพราะเคยมีในส่วนของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงส่งผลให้ภาคใต้เกิดน้ำท่วมมาแล้วก็มีค่ะเอาละค่ะในส่วนของพี่น้องชาวใต้ระวังการออกเรือและงดออกเรือเมื่อเกิดฝนฟ้าคะนองนะลมกระโชกแรงมีถึงประมาณ 40-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยในช่วงวันที่ 27-29 หากมีความคืบหน้าอย่างไร Tida Channel จะรีบมารายงานข่าวนะคะมาดูที่เรดาร์ตรวจฝนของกรมอุตุนิยมวิทยาวันที่ 26 กันยายน 2563 เวลาบ่ายโมงนะคะตรวจพบกลุ่มฝนที่จังหวัดเชียงรายลำปางหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิกาฬสินธุ์มุกดาหารอุบลราชธานีตรังพัทลุงและยะลาค่ะต่อไปจะไล่เรียงอำเภอต่างๆของภาคอีสานตอนบนภาคอีสานตอนล่างภาคใต้ฝั่งตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะมากันที่อีสานตอนบนตรวจเวลา 12:45 น.หมายเลข1ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอโนนสะอาดอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่นอำเภอกุดบากอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครอำเภอห้วยเม็กอำเภอยางตลาดอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอดงหลวงอำเภอคำชะอีอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหารจ้าหมายเลข2ตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังปานกลางถึงหนักกลุ่มฝนเพิ่มขึ้นปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิมาต่อกันที่เรดาร์ตรวจฝนของอีสานตอนล่างจากเรดาร์อุบลราชธานีจ้ากลุ่มฝนอ่อนอยู่ที่อำเภอภูพานอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดและก็กัมพูชาจ้า กลุ่มฝนปานกลางอยู่ที่อำเภอกุชินารายณ์อำเภอดอนจานอำเภอหนองกรุงศรีอำเภอยางตลาดอำเภอห้วยเม็กอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอเมืองอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ กลุ่มฝนหนักอยู่ที่อำเภอดงหลวงอำเภอคำชะอีอำเภอเมืองอำเภอหว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารอำเภอเขื่องในอำเภอนาเยียอำเภอพิบูลมังสาหารอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลและกาสปป.ลาวจ้า ต่อกันที่เรดาร์ของภาคใต้ฝั่งตะวันออกตรวจพบฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเคียงซาอำเภอพุนพินอำเภอพระแสงอำเภอชัยบุรีจังหวัดสุราษฎร์ธานีอำเภอเกาะลันตาอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่อำเภอพระพรหมอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอห้วยยอดอำเภอสิเกาอำเภอวังวิเศษอำเภอเมืองตรังอำเภอย่านตาขาวอำเภอกันตังอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังอำเภอป่าพยอมอำเภอควนขนุนอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงอำเภอระโนดอำเภอรัตนภูมิอำเภอหาดใหญ่อำเภอเทพาอำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลาอำเภอยะรังอำเภอมายออำเภอทุ่งยางแดงอำเภอสายบุรีอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีอำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลารวมถึงในทะเลอ่าวไทยอันดามันและบริเวณชายแดนประเทศมาเลเซียค่ะตรวจพบกลุ่มฝนฟ้าคะนองกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมบริเวณพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาและในทะเลอ่าวไทยค่ะต่อกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ ตรวจเวลา 12:30 น.พบกลุ่มฝนกำลังอ่อนตกในทะเลอันดามันและอ่าวพังงาด้านทิศตะวันตกของจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดระนองจังหวัดกระบี่จังหวัดตรังและสตูลแนวโน้มพื้นที่คงที่ความรุนแรงไม่เปลี่ยนแปลงกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ และตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนตกในบริเวณอำเภอคลองท่อมอำเภอลันตาจังหวัดกระบี่อำเภอสิเกาอำเภอกันตังอำเภอห้วยยอดอำเภอเมืองอำเภอหาดสำราญอำเภอย่านตาขาวอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง อำเภอป่าพยอมอำเภอควนขนุนอำเภอกงหราอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงแนวโน้มพื้นที่คงที่ความแรงไม่เปลี่ยนแปลงกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ด้วยความเร็ว15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจบข่าวค่ะคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ฝนตกเร็วๆจ้าบ๊ายบาย